เอานี่ครับใส่เสื้อพี่เลี้ยงหมดเลยครับไม่รู้ว่าเป็นพี่เลี้ยงใครบ้างเนี่ย เนี่ยสี่คนครับเนี่ย มีฉลามชนมีน้ำพุมีแก่นคูนมีสายเพชร เอาพวกตัวไปยังคือใส่เสียแนวนี่นี่ คือใส่เสียกันนะเนี่ยฮะ
มาเป็นพี่เลี้ยงครับผมเป็นมาเป็นพี่เลี้ยงให้เพชรมงคลครับ
เอาเป็นพี่เลี้ยงสี่คนบ่ขึ้นทีละสี่คนบ่
นี่ครับเป็นคู่ครับนี่คู่แรกครับ
ฮะ ไม่ขึ้นขึ้นทีละสี่คนเลยเหรอพี่เลี้ยง ฮะ
ใช่ครับนักมวยค่ายอื่นเขาอาจขึ้นสองแต่ค่ายผมขึ้นสี่ครับ
โอ้ตาย โอ้นวด ฮะ
ใช่ครับ
นวดคนละขาคนละแขนมันเถอะอ๋อนี่ครับ
จะได้มีเวลาสอน
นี่ครับพี่เลี้ยงสี่คนเลยนะครับเขาให้เขาให้สิทธิพิเศษเป็นพี่เลี้ยงสี่คนเลยครับนี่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 ครับเนี่ยพี่เลี้ยงสี่คนเลย <laughs> ผู้ใดนวดขาผู้ใดนวดขา
ผมนวดขาครับ ผมนวดขาครับ
เออนี่นวดแขนบ่
แขน
เออนวดแขน
เออ
อ่า นี่ครับ สี่หนุ่มสามารถพยัคฆ์รุนยิมครับทีมงานสามารถพยัคฆ์รุนยิมครับ เป็นพี่เลี้ยงทุกคนครับเนี่ยครับ